Johnny always lock a nigga down, knowing damn well we don't wanna see the box like Manny Pacquiao.
ก็เมื่อสักครู่นะครับก่อนขึ้น intro เนี่ยก็คิดว่าอยากที่จะมาแบบทักทายท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าหายหน้าหายตากันไปนานมากนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มแล้วเนี่ยที่เราไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผมก็แบบว่าโชว์หน้าตัวเองให้ดูหน่อยจะให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมสบายดีนะครับหลังจากที่สัปดาห์ของกิจกรรมตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะครับผมก็ในที่สุดเนี่ยก็ได้มีเวลาว่างมาทำคลิปแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับโอเคครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา Fanhero Channel ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปฉากตายของเหล่าฮีโร่การพลัดพรากที่แสนเจ็บปวดในโลกภาพยนตร์ถ้าพูดถึงความตายนะครับนั่นก็คือความทรมานอย่างหนึ่งแม้ว่าทุกคนจะหวั่นเกรงต่อความตายแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นกับทุกสรรพชีวิตอยู่แล้วความตายเนี่ยอาจเกิดขึ้นได้จากการสิ้นอายุไขหรือว่าอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดซึ่งความสะเทือนใจเนี่ยแน่นอนว่าอย่างหลังเนี่ยจะมีอิทธิพลมากกว่ายิ่งผู้ตายเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญด้วยแล้วก็ยิ่งส่งผลต่อความรู้สึกไปกันใหญ่แม้กระทั่งในจักรวาลหนังซุปเปอร์ฮีโร่เหล่าตัวละครที่ต้องผ่านพบกับจุดจบแห่งชีวิตก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันแต่ว่าในคลิปนี้นะครับทางเราจะไม่ได้พูดถึงฉากตายของฮีโร่ทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเราก็เลยได้ทำการคัดสรรนะครับฉากตายห้าฉากที่ผมคิดว่ามันมีความน่าจดจำแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจพอสมควรเลยทีเดียวที่จริงเนี่ยมันก็มีฉากอื่นด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าระยะเวลาเนี่ยผมก็ต้องพยายามหาข้อมูลที่มันจำกัดเพื่อให้สอดคล้องกับเวลาที่มันจำกัดเหมือนกันนะครับก็เลยเลือกมาห้าอย่างแต่ว่าในห้าฉากนี้เนี่ยจะพยายามหาข้อมูลให้ละเอียดมากที่สุดแล้วก็พยายามที่จะเขียนเพื่อบรรยายให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ถึงความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่มันน่าจดจำของฉากนั้นว่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงมีความน่าจดจำนะครับโอเคและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญทุกท่านไปรับชมและรับฟังพร้อมกันได้เลย Let's go มาดูกันที่ฉากแรกกับฉากตายของกัปตันอเมริกาและเพกกี้คาร์เตอร์ความตายกับความรักเนี่ยมักจะเป็นของคู่กันในบทประพันธ์เรียกน้ำตานะครับเมื่อมีพานพบก็ย่อมมีวันจากลาแล้วก็ในภาพยนตร์กัปตันอเมริกา The First Avenger ความตายของกัปตันก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากที่สตีฟโรเจอร์ได้รับพลังมาจากผลการทดลองเซรุ่ม super soldier จนทำให้เขากลายเป็นวีรบุรุษกอบกู้ชาติในนามของกัปตันอเมริกาและได้พบรักกับสาวสวยเจ้าหน้าที่แห่งหน่วย เอส เอส อาร์ นามว่าเพกกี้คาร์เตอร์แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันนั่นก็คือเรื่องราวความรักที่เบ่งบานอยู่ในช่วงสงครามเนี่ยมันก็มักจะจบได้ไม่สวยเท่าไหร่เปรียบเสมือนกงล้อที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายนะครับในตอนที่คนรักของตัวเองเนี่ยต้องออกไปผจญเพศภัยไม่มีใครที่รู้เลยว่า เขาเนี่ยจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหรือไม่ ในช่วงก่อนการปะทะกันในศึกสุดท้ายระหว่างสตีฟและเลสเกาสตีฟและเพ็กกี้ได้จูบอำลากัน และเขาก็ตะลุยบุกเข้าไปยังฐานทัพของเลสเกาแม้ว่าตอนจบนั้นสตีฟจะเป็นฝ่ายที่ได้ชัย แต่ว่าเครื่องบินที่บรรจุระเบิดทำลายล้าง กลับสูญเสียการควบคุม และกำลังพุ่งตรงไปยังแผ่นดินอเมริกาอย่างรวดเร็ว หวังฆ่าล้างชนชาวมะกันให้สูญสิ้น สตีฟจึงต้องตัดใจ หักหัวเครื่องบินให้ตกลงไปในทะเลแอตแลนติกเหนือ เพื่อหยุดการทำงานของระเบิด ซึ่งบทสนทนาระหว่างกัปตันและเพ็กกี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สะเทือนใจเรียกน้ำตาจากคนดูมากๆ กัปตันเนี่ยถามเพ็กกี้ว่าเขาเนี่ยอยากจะไปเดทกับเธอ แต่เขานั้นเต้นรำไม่เป็นเลย เพ็กกี้คงต้องช่วยสอนเขาเสียแล้ว เพ็กกี้ก็หัวเราะแห้งๆทั้งน้ำตานะครับ กล่าวว่าเธอเนี่ยช่วยสอนเขาได้ แต่ว่าสิ่งเดียวที่สตีฟต้องทำก็คือ อย่าไปสายเด็ดขาดนะ จากนั้นเนี่ยเสียงสัญญาณก็ได้ถูกตัดขาดหายไป สายปลายทางที่ไร้ซึ่งเสียงพูด ทิ้งให้เพ็กกี้ร้องไห้คร่ำครวญกับการสูญเสียคนรัก และเธอก็ไม่ได้ข่าวคราวของสตีฟอีก ทุกคนในศูนย์เนี่ยก็ต่างคิดว่าสตีฟได้ตายไปแล้วนะครับ จนกระทั่งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นาซีเยอรมันปราชัย สงครามจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร แต่เพ็กกี้ก็ยังคงไม่ลืมเลือนสตีฟ เธอยังคงเก็บรูปภาพของเขาไว้เป็นความทรงจำและปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองต่อไป เมื่อเวลาล่วงเลยไปเกือบ เจ็ดสิบ ปี ร่างของสตีฟโรเจอร์กลับถูกค้นพบว่าเขายังไม่ตาย แต่ว่าได้ถูกความเย็นเนี่ยแช่แข็งให้หลับไหลเข้าสู่สภาวะจำศีล เมื่อกัปตันเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกคราหนึ่ง โลกที่เขาอยู่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คนที่เขารู้จักสมัยสงครามได้สูญหายไปแทบทุกคน แต่ว่าคนหนึ่งที่ยังคงอยู่ก็คือเพ็กกี้คาร์เตอร์ที่ยามนี้มีอายุอานามถึง เก้าสิบสาม ปี แล้วก็เกษียณตัวเองออกจากงานแล้ว เมื่อเพ็กกี้เห็นหน้าคนรักของเธออีกครั้ง เธอก็กล่าวทำน้ำตาด้วยความตื้นตันใจว่ามันช่างยาวนานเหลือเกิน แต่คุณก็ยังมีชีวิต ในที่สุดคุณก็กลับมา ซึ่งกัปตันก็ได้ตอบกลับไปว่าจะให้ผมเนี่ยทิ้งสุดที่รักของผมไปได้เช่นไร ในเมื่อเธอยังไม่ได้สอนให้ผมรู้จักกับการเต้นได้กัน ซึ่งก็นับเป็นฉากประทับใจนะครับ เพราะว่าตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น เพ็กกี้ก็ยังคงระลึกถึงสตีฟอยู่เสมอต่อมาในภาพยนตร์กัปตันอเมริกาภาค สาม Civil War เพ็กกี้ก็ได้สิ้นอายุขัยจากไปอย่างสงบ กัปตันได้ทำหน้าที่เป็นผู้แบกหีบศพของคนที่ตนรักเข้าสู่พิธีอย่างสมเกียรติ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ได้พบเจอคนรักหลังจากการหลับไหลอันยาวนาน แต่ว่าก็เป็นตอนที่ทำให้คนทั้งสองมีความสุขได้ แม้ว่าความตายจะมาพรากคนรักไปจากเขา แต่หญิงสาวนามว่าเพ็กกี้จะติดตรึงอยู่ในหัวใจของสตีฟตลอดไป มาดูที่คนต่อมานะครับ ฉากตายนี้ก็คือฉากตายของซุปเปอร์ฮีโร่นามว่ารอชาร์ดสีขาวและสีดำ สีตัวแทนแห่งความดีงามและความชั่วช้าห่างกาล ซึ่งประโยคนี้นะครับเป็นคำนิยามให้กับสัญลักษณ์บนหน้ากากของผู้ผดุงความยุติธรรมจอมผ่าเหล่านามว่า ลอชาดซึ่งลอชาดนะครับเป็นตัวละครจากภาพยนตร์เรื่อง Watchmen เขาเป็นชายผู้สวมหน้ากากลายน้ำหมึกที่ออกปราบปรามเหล่าอาชญากรในยามค่ำคืน ซึ่งสำหรับหน้ากากที่มีการเคลื่อนตัวของหมึกดำขาว ซึ่งไม่อยู่กับร่องกับรอย ก็เปรียบเสมือนในจิตใจของมนุษย์นะครับที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ส่วนสีขาวและสีดำที่ตัดกันบนหน้ากากเนี่ยก็แสดงถึงอุดมการณ์ความรู้สึกของเจ้าตัว ที่มองแบ่งแยกชีวิตในสังคมอย่างชัดเจนว่าธรรมะคือขาวอธรรมคือดำ สีดำต้องถูกลบหายไป และจะไม่มีการอ่อนอ่อนต่อความชั่วร้ายเด็ดขาด ซึ่งแนวคิดอุดมการณ์สุดโต่งนี้เอง ที่ทำให้รอชาต้องผ่านพบกับจุดจบแห่งชีวิต บทสรุปของเรื่องราว Watchmen นะครับมีอยู่ว่า หนึ่งในสมาชิกทีมฮีโร่นามว่า Ozymandias ได้ทำการติดตั้งแหล่งพลังงานระเบิดอานุภาพสูงเอาไว้ และเปิดการทำงานของอาวุธล้างผลาญระเบิดได้ฆ่าชีวิตประชาชนคนบริสุทธิ์ตายไปหลายล้านชีวิตฮีโร่ทีม Watchmen ที่เหลือเนี่ยต่างโกรธแค้นต่อการกระทำนี้มาก แต่ว่าหลังจากการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ ดันเป็นเหตุทำให้ทางอเมริกาและโซเวียตเนี่ยที่ตอนนั้นใกล้จะเปิดศึกกันเต็มทีได้ตัดสินใจหยุดยั้งสงคราม แล้วก็หันมาจับมือปรองดองกันเป็นหนึ่ง เพื่อช่วยกันหาทางรับมือกับสถานการณ์การโจมตีปริศนาที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต ซึ่งแน่นอนครับว่าหากสองประเทศคู่อำนาจเนี่ยเปิดศึกกันจริงๆเมื่อใดระเบิดปรมาณูต้องได้ถูกเอาออกมาใช้อย่างแน่นอน และผลกระทบของมันเนี่ยจะทำให้มนุษยชาติถึงคราวดับสูญได้เลย ดังนั้นการกระทำของออซิแมนเดียสเนี่ยแม้จะไม่ถูกตามหลักคุณธรรม แต่ว่ากลับชอบด้วยเหตุผลก็คือเสียสละชีวิตเป็นล้าน เพื่อทำรงเอาไว้อีกพันล้านชีวิตฮีโร่ทุกคนนะครับที่รู้เรื่องเนี่ยก็ต่างยอมจำนนต่อแนวคิดของออกซิแมนเดียสเพราะว่าถ้าหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปนะครับประชาชนที่สละชีพไปในวันนั้นจะต้องตายเปล่า ทุกคนก็เลยคิดว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ยกเว้นคนเดียวนั่นก็คือรอชาดนะครับที่ยื่นคำขาดจะไม่ยอมให้ความชั่วร้ายเนี่ยลอยนวลเด็ดขาด เพราะว่าไม่ว่ายังไงเขาก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลย แม้ว่าทางไนท์อาวเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยจะพยายามเกลี้ยกล่อมยังไงรอชาดก็ไม่มีทางยอมรับมันได้ ในขณะที่รอชาดนะครับกำลังเดินออกมาจากฐานของออกซิแมนเดียสเขาเนี่ยก้าวไปเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นก็ได้ถูกด็อกเตอร์แมนฮัตตันนะครับมาขัดขวางเอาไว้ ซึ่งด็อกเตอร์เนี่ยกล่าวว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมให้รอชาดเนี่ยไปไหนทั้งนั้น พอรอชาดเนี่ยฟังจบเนี่ยเขาก็ได้ถอดหน้ากากของตัวเองออกนะครับแล้วก็ลั่นวาจาตอกหน้าแมนฮัตตันไปว่า ที่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะมามีสำนึกเรื่องมนุษยธรรมขึ้นมาเชียวนะลำพังเนี่ยเพียงพลังของนายก็สามารถหยุดสงครามได้ ถ้านายใส่ใจตั้งแต่แรก เรื่องมันคงไม่บานปลายมาถึงขั้นนี้ ถ้าหากต้องการจะปิดเรื่องนี้มากแล้วก็ สังเวยชีวิตของคนอีกคนจะเป็นไรไปเล่าฆ่าฉันเสียเลยสิ เมื่อรอชานครับยืนกรานที่จะยอมหักไม่ยอมงอ แมนฮัตตันเนี่ยจึงจำใจต้องสังหารเขาทิ้ง ร่างกายของรอชาดแตกเป็นเสี่ยงๆ วิญญาณถูกฉีกกระชากดับลง หลงเหลือไว้เพียงคราบโลหิตบนพื้นหิมะสีขาว ไว้เป็นคำเตือนใจว่า แม้จะต้องยืนอยู่ยังขอบเหวแห่งวาระสุดท้ายของชีวิต แต่เขาก็จะไม่ยอมปล่อยให้ความอยุติธรรมบงการปณิธานอันแรงกล้าของตนได้โดยเด็ดขาดมาดูในที่คนต่อมานะครับ นั่นก็คือฉากตายของแม่สตาร์ลอร์ดและยอนดู คุณลองคิดดูนะครับจะเป็นเช่นไรถ้าหากชายคนหนึ่งเนี่ยต้องถูกพรากจากอ้อมอกแม่สุดที่รัก แล้วก็ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนจากลาเนี่ยก็คือร่างไร้วิญญาณของผู้เป็นแม่ แม้แต่มือไร้เลือดอุ่นของเธอ เขายังไม่มีโอกาสได้กุมมันเป็นครั้งสุดท้าย ปีเตอร์ควิลหรือที่ต่อมาทุกคนรู้จักเขาดี ในนามของ Star-Lord เป็นฮีโร่ที่ต้องพบเจอการสูญเสียมาตั้งแต่วัยเยาว์สำหรับเด็กคนหนึ่ง การกำพร้าพ่อตั้งแต่เกิด ถูกตัดขาดจากแม่ตั้งแต่เล็กหนำซ้ำนี่ยังถูกกลุ่มสลัดอวกาศ Ravagers ลักพาตัวไปอีก ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่บอบช้ำสำหรับคนคนหนึ่งเกินพอแล้ว พูดอย่างไร้ข้อกังขาเลยว่า บนเส้นทางชีวิตสายละครดราม่าเนี่ยปีเตอร์ควิลผู้นี้ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน แล้วว่าแม้ต่อมานะครับจะได้มีโอกาสพานพบกับพ่อที่แท้จริงก็คืออีโก้ในภาพยนตร์ Guardian of the Galaxy ภาค สอง แต่ว่าภาพความจริงกับสิ่งที่วาดฝันเอาไว้ของพ่อเนี่ยก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด เพราะว่าอีโก้เนี่ยกลับเป็นชายแก่คลั่งอำนาจที่มีแผนการร้ายหวังจะครอบครองจักรวาล โดยการใช้ลูกชายเนี่ยเป็นเครื่องมือ แถมสาเหตุการตายที่แท้จริงของแม่สตาร์ลอร์ดครับก็เกิดมาจากการที่อีโก้ฝังเนื้องอกลงไปในสมองของเธอเสียอีก ด้วยเหตุนี้นะครับอีโก้ของเราจึงหลุดพ้นไปจากตำแหน่งคุณพ่อผู้แสนดี แท้จริงเนี่ยคนที่รักแล้วก็ห่วงใยเขามาโดยตลอดกลับเป็นยอนดูอูดอนท่าเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์เซนทอเรียน ผู้มีผิวกายสีฟ้าที่ปีเตอร์เนี่ยชิงชังมาโดยตลอดแทน ซึ่งยอนดูนะครับเป็นผู้นำของกลุ่มสาขา Ravagers ที่ได้ถูกอีโก้จ้างวานให้ไปชิงตัวปีเตอร์มาบรรณาการแด่ตน ในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีการเล่าว่ากลุ่ม Ravagers ได้รับทำงานนี้มาหลายครั้งแล้ว เพราะว่านอกจากปีเตอร์ซึ่งเกิดมาจากสาวชาวโลกเนี่ยอีโก้ก็ยังไปไล่มีความสัมพันธ์กับสาวบนดาวดวงอื่นอีก แถมยังผลิตทายาทหลากเผ่าพันธุ์ทั่วจักรวาล แต่ว่าร่างกายของบรรดาบุตรธิดาเหล่านั้นเนี่ยกลับไม่สามารถตอบสนองยีนของอีโก้ได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยอีโก้ก็จะสังหารลูกของเขาทิ้งอย่างไม่เหลียวแลเลย แต่ว่าแม้ว่าจะทำหน้าที่ส่งตัวมาหลายคนแล้ว แต่ว่ายอนดูก็กลับตัดสินใจที่ไม่ส่งตัวปีเตอร์ให้นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เลี้ยงดูปีเตอร์แทน เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่ายอนดูเนี่ยรู้สึกถูกชะตากับปีเตอร์นะครับ แล้วเขาก็ไม่ชอบขี้หน้าของอีโก้เอาเสียเลย ถึงแม้ว่าข้อนี้เนี่ยจะดูเป็นเหตุผลที่เอาแต่ใจ จนทำให้เกิดความรู้สึกเคลือบแคลงกับลูกน้องมาตลอดหลายปี แต่ว่ายอนดูเนี่ยกลับสามารถช่วยจักรวาลตอนนั้นจากการกลืนกินของอีโก้เอาไว้ได้อย่างลับๆ ในตอนท้ายของ Guardian of the Galaxy ภาค สอง นะครับ ยอนดูได้สละชีวิตของเขาเพื่อปกป้องปีเตอร์ เขาเนี่ยได้บอกกับปีเตอร์ว่าอีโก้อาจจะเป็นบิดาของเจ้า แต่เขาก็ไม่ใช่พ่อที่น่านับถือ ขอโทษด้วยนะ ที่ตลอดมาข้าไม่ได้ทำหน้าที่ของการเป็นพ่อที่ดีนัก แต่ข้าก็ดีใจจริง ๆ ที่ได้เจ้ามาเป็นลูกชายของข้า ก่อนที่ยอนดูจะส่งมอบชุดสูทอวกาศชิ้นสุดท้ายให้กับปีเตอร์ และขาดอากาศหายใจสิ้นชีพลงในอวกาศ ศพของยอนดูนะครับได้รับการสรรเสริญอย่างยิ่งใหญ่จากกลุ่ม Ravagers และปีเตอร์ก็ได้กล่าวอะไรต่อเขาว่า บางครั้งแล้วสิ่งล้ำค่าที่เราเฝ้าแสวงหามาตลอดทั้งชีวิตกลับอยู่ใกล้ตัวเราเพียงแค่ปลายนิ้วเอื้อม ยอนดูอาจจะไม่ใช่พ่อที่ดีมากนัก แต่เขาก็เป็นพ่อที่เจ๋งและเท่มากที่สุดจริง ๆ แม้ว่าภาพลักษณ์ของยอนดูในอดีต อาจจะเป็นเพียงผู้นำกองโจรใจโฉดแต่ว่าในบั้นปลายชีวิต วีรบุรุษคือคำเรียกที่เหมาะสมกับเขาที่สุดแล้ว ฉากที่ สี่ ฉากสุดท้ายของ Heath Ledger ในภาพยนตร์ Batman The Dark Knight นะครับ บทบาทตัวร้าย The Joker ซึ่งรับบทโดยนักแสดงชาวออสเตรียนามว่า Heath Ledger ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในการแสดงตีบทแตกที่น่าจดจำ และดีที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์การถ่ายทำภาพยนตร์ แม้ว่าบนเส้นทางจักรวาลหนัง dc ชะตากรรมของตัวละครโจ๊กเกอร์จะยังคงสับเปลี่ยนถ่ายทอดความวิปลาสจากรุ่นสู่รุ่นต่อไป แต่ชีวิตจริงของนักแสดงอย่าง Heath Ledger กลับต้องพบกับจุดจบหลังจากการรับบทราชาตัวตลกแห่งเสียงหัวเราะได้ไม่นาน ย้อนกลับไป ตอนที่ฮีทรู้ว่าเขาจะได้รับบทเป็นตัวละครมหาวายร้ายอันดับหนึ่งตลอดกาลของแบทแมนอย่างโจ๊กเกอร์เขาได้จัดการขังตัวเองอยู่ในห้องนานนับเดือน เพื่อศึกษาถึงอุปนิสัยของโจ๊กเกอร์ให้เข้าถึงแก่นแท้ ฮีทได้ฝึกฝนลักษณะท่าทาง และเฟ้นหาเสียงหัวเราะหลุดโลกอันเป็นเอกลักษณ์พร้อมทั้งจดบันทึกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับโจ๊กเกอร์ต่างๆ ลงในบันทึกต่อมานะครับก็ได้มีการเปิดเผยเนื้อความในสมุด ซึ่งภายในเล่มเนี่ยจะประกอบไปด้วยรูปภาพของตัวตลกฉีกยิ้มกว้าง ภาพของไฮยีน่าซึ่งฮีทเนี่ยก็ได้สร้างเสียงหัวเราะที่ถอดแบบออกมาจากพวกมัน
I don't, I don't want to kill you.
แล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอื่นๆอีกมากมาย ฮีทเนี่ยมีความมุ่งมั่นต่อการรับบทโจ๊กเกอร์เป็นอย่างมาก และด้วยความอุตสาหะนี้เองที่ทำให้ผลลัพธ์ในการแสดงของเขาสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างลื่นไหลสมจริง การถอดรหัสบุคลิกความโรคจิตของโจ๊กเกอร์ให้ออกมาเป็นรูปธรรมอย่างเป็นธรรมชาติ กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว อันยากที่จะมีใครเสมอเหมือนหรือว่าเลียนแบบได้ ชายหนุ่มคนนี้นะครับจึงไม่ได้ถูกกล่าวให้เป็นเพียงแค่นักแสดงธรรมดา แต่ว่าเขาเนี่ยคือจิตรกรที่สร้างสรรค์ผลงานบนหน้ากระดาษให้ออกมาเป็นสามมิติได้อย่างสมบูรณ์แบบทว่าในช่วงการเตรียมตัวนะครับเมื่อต้องสวมบทเป็นตัวละครโจ๊กเกอร์ที่ต้องอาศัยการตีความอย่างหนักแล้วความเครียดเนี่ยก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้นนะครับฮีทนั้นมีอาการนอนไม่หลับจากความกดดัน เขาเล่าว่าตัวเองเนี่ยได้พักผ่อนเพียงแค่ สอง ชั่วโมงต่อหนึ่งวันเท่านั้น และต้องหมั่นกินยาระงับประสาทจำนวนมากกำกับเพื่อบรรเทาความเครียด ความตายของฮีทเนี่ยหลายคนคาดเดาว่าเป็นผลกระทบมาจากความกดดันในการพยายามเข้าถึงบทบาทของตัวละครโจ๊กเกอร์นี่เอง ไม่กี่เดือนต่อมานะครับหลังจากที่ The Dark Knight เนี่ยได้ทำการแสดงเสร็จไปแล้ว ก็ได้มีการรายงานว่ามีคนพบร่างของฮีทนอนแน่นิ่งไม่ไหวติง แล้วก็จากผลการตรวจสอบทำให้ทราบว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตลงจากการเสพยากล่อมประสาทหลายชนิดทำให้ระบบทางเดินหายใจถูกอุดตัน ระบบร่างกายกลายเป็นพิษจนมีผลทำให้สมองตายในที่สุด การจากไปของเรนเจอร์จึงนับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่หลวงของทั้งทางครอบครัว แฟนๆ และวงการหนังฮอลลีวูด แต่ว่าแม้ว่าเขาจะจากไปแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังมีกลุ่มคนที่ยังรำลึกถึงเขาอยู่เสมอ อาร์ ไอ พี Heath Ledger มาต่อกันที่ฉากสุดท้ายนะครับ กับฉากที่ ห้า ฉากตายของนีน่าและแม็กดาใน X-Men Apocalypse ในภาพยนตร์ X-Men ภาค Apocalypse Eric Ranger หรือว่า Magneto ได้พบรักกับแม็กดาเกอร์สกี้สาวชาวโปแลนด์ และมีลูกสาวหน้าตาจิ้มลิ้มที่ชื่อว่านีน่าเป็นสักขีพยานรัก อีริกนะครับตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอย่างสงบสุข เขาได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นเฮนริก และก็ปิดบังเรื่องพลังกลายพันธุ์ของตัวเอง พร้อมทั้งทำงานเป็นคนงานบ้านๆในโรงงานแถบชนบทไปวันๆ อีริกนั้นรักภรรยาและลูกสาวของเขามาก คืนหนึ่งเนี่ยเขาได้เล่าเรื่องสมัยอดีตตอนที่ตัวเองเนี่ยถูกจับเข้าไปอยู่ในค่ายกักกันเอาวิชและต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ไปตลอดกาลให้ลูกสาวตัวน้อยฟัง พอนีน่าเนี่ยฟังจบ เธอก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเช่นนั้นขึ้นกับเธอ จึงเอ่ยถามอีริกว่าจะไม่มีใครมาเอาตัวพ่อของหนูไปได้ใช่ไหมแมกนีโตนิ่งเงียบสักพักก่อนที่จะรับปากลูกสาวอย่างหนักแน่นว่า เขาเนี่ยจะไม่มีวันให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด ทั้งสองยิ้มให้กันก่อนจะแยกย้ายเข้าสู่ห้วงนิทรา วันรุ่งขึ้น อีริกยังคงไปทำงานใช้แรงแลกข้าวตามปกติทว่าภายในโรงงานตอนนั้นนะครับก็ด้านเกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่อโซ่ที่คล้องหม้อหลอมขนาดยักษ์เส้นหนึ่งได้เกิดขาด และกำลังจะร่วงลงมาขยี้ร่างของเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง อีริกจึงได้ใช้พลังควบคุมโลหะที่เก็บซ่อนมานานช่วยชีวิตของเพื่อนเอาไว้ แต่ว่านั่นก็ทำให้คนในโรงงานทุกคนรู้ความจริงว่า เขาไม่ใช่คนธรรมดา ซึ่งแทนที่พวกมันนะครับจะสำนึกบุญคุณทดหัว เพื่อนระยำพวกนั้นเนี่ยกลับนำเรื่องเข้าแจ้งความกับทางการตำรวจหลายนายก็ได้เดินทางมาเพื่อจับตัวอีริกไปนะครับซึ่งอีริกก็ไม่ต้องการให้ลูกกับภรรยาเนี่ยโดนลูกหลงถูกหารเลขไปด้วย จึงได้ยอมมอบตัวแต่โดยดีทว่านีน่าที่ไม่อยากให้พ่อของเธอจากไป จึงได้ใช้พลังของเธอเรียกฝูงนกบินโฉบเฉี่ยวลงมา ขัดขวางพวกเจ้าหน้าที่เอาไว้ แต่ว่าตำรวจรายหนึ่งที่หวังจะใช้ธนูยิงนกนะครับกลับเผลอปล่อยศรทะลุหัวใจของสองแม่ลูกเกอร์สกี้ตายคาที่ อีริกเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็พยายามเรียกภรรยาและลูก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมาเลย ด้วยความเครียดแค้นอีริกก็เลยใช้เหรียญโลหะ ยิงปลิดชีพเจ้าหน้าที่ทุกคนตรงนั้นจนร่วงกาว เขาโอบร่างไร้วิญญาณของสองดวงใจที่ดับสูญลง ฟ้าดินมิแลเหลียวซาตานหัวเราะเริงร่า มีเพียงสายลมที่พัดผ่านเพื่อปลอบโยนเขาเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรม อีริกตัดสินใจ มุ่งหน้าไปคิดบัญชีกับพวกเพื่อนคนงาน ที่ทรยศเขาเป็นเหตุทำให้ครอบครัวแสนผาสุกต้องพังทลายลงในพริบตา นี่อาจจะเป็นสิ่งที่สวรรค์ลิขิตว่าไม่ต้องการให้เขาเป็นคุณพ่อแสนอบอุ่นอย่างเฮนริก แต่คือเจ้าแห่งโลหะทรงพลังแมกนีโต และเขาจะเอาคืนชะตากรรมอันโหดร้าย ที่ตนได้รับอย่างสาสม และนี่ก็คือฉากตายของเหล่าฮีโร่ที่ทางเราเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูกันในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าหลายคนจะถูกใจคลิปนี้กันนะครับ พากย์มาถึงตรงนี้ บอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เข้ามาดูคลิปนี้กันเยอะๆ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแลกเปลี่ยนข่าวสารพูดคุยความคิดเห็นอะไรก็ได้ฮะ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับที่ชอบเนี่ยกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง Fanhero Channel ในการทำคลิปและพัฒนาตัวเองต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ ยอมอดทนรับฟังจนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ